สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยมะม่วงแปดริ้วอยู่นะคะ วันนี้ครูออนจะพาเด็กๆท่องคำคล้องจองมะม่วงนะคะ คำคล้องจองมะม่วง มะม่วงเอ่ยมะม่วงแสนอร่อย กินบ่อยๆ อร่อยจริงๆ นี่มะม่วงแรดมีเขายาวยิ่ง มันจริงๆต้องเขียวเสวย อีกน้ำดอกไม้พอสุกยิ่งหวาน ปอกใส่จานสีเหลืองสดใส กินกับเพื่อนๆอิ่มท้องจุใจ มะม่วงของไทยอร่อยจริงเอ่ย มะม่วงเนี่ยค่ะ เป็นมะม่วงที่แสนอร่อย มะม่วงแรดเนี่ยก็จะมีเขานะคะ ถ้ารสชาติมันจริงๆเนี่ยต้องเป็นมะม่วงเขียวเสวย น้ำดอกไม้เนี่ยพอสุกมันจะมีรสชาติที่หวาน ปอกใส่จานก็จะเป็น สีเหลืองนะคะ พอเด็กๆได้ทานกับเพื่อนๆเนี่ยก็จะรู้สึกอิ่ม มะม่วงของไทยเราเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยจริงๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆพบกับครูโสต่อนะคะ
เมื่อกี้เด็กๆก็ได้ฟังครูออนสอนท่องคำคล้องจองไปแล้วนะคะ คราวนี้มาเข้าสู่บทเรียนกันต่อเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูโสจะพูดถึงเรื่องการขยายพันธุ์มะม่วงค่ะ ทำยังไงนะถึงจะปลูกมะม่วงได้แล้วจะได้มีลูกทานนะคะครูโสก็เลยเตรียมการขยายพันธุ์มะม่วงมาฝากเด็กๆ3วิธีค่ะ วิธีแรกก็คือการเพาะเมล็ดนะคะ นี่ไง เห็นไหมคะนี่จะเป็นรูปว่า เม็ดที่เราทานมะม่วงไปแล้วเนี่ยพอเราเอาไปเพาะเนี่ยมันก็จะงอกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่ยอดอ่อนๆขึ้นมานะคะ แล้วเราก็สามารถนำลงไปปลูกในดินนะคะ ก็จะทำให้ต้นมะม่วงเนี่ยมันโตขึ้น ซึ่งเราเรียกว่าการเพาะเมล็ดจากเม็ดมะม่วงนะคะ วิธีที่2ก็คือการทาบกิ่งค่ะ มะม่วงที่มันโตแล้วนะคะ เราก็เอา นี้นะคะ อุปกรณ์ในการทาบกิ่งเนี่ยไปทาบที่กิ่งมะม่วง เวลามันออกรากมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถตัดกิ่งเนี้ยไปปลูกเป็นต้นมะม่วงอีกได้นะคะ อันนี้คือวิธีการทาบกิ่งมะม่วงนะคะ ส่วนอันดับต่อไปก็คือวิธีการตอนกิ่งมะม่วงนะคะ การตอนกิ่งมะม่วงก็คือเรามีอุปกรณ์ในการตอนนะคะ พอเราตอนไปที่กิ่งมะม่วงเนี่ย มันก็จะมีรากออกมานะคะ เราก็สามารถนำกิ่งที่เราตอนที่สำเร็จเนี่ยไปปลูกลงดินนะคะ ก็จะเป็นมะม่วงที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็จะออกผลแบบนี้นะคะ และครูโสก็จะมี การเพาะเมล็ด ที่ครูโสทำที่บ้านมาให้เด็กๆดูนะคะ นี่ไง เม็ดที่เราทานจากมะม่วงสุกนั่นเองเห็นไหมคะเหลือแต่เม็ดแบบนี้นะคะ เราก็จะมีการฟั่นตรงนี้เล็กน้อยนะคะเพื่อเราจะนำไปหมกที่ดินนะคะแล้วเราก็พอเวลามันงอกมันก็จะมี ยอดโผล่ขึ้นมาแล้วพอมันโผล่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ครูโสก็นำลงไปปลูกใส่ดินไว้นะคะแต่เด็กก็จะเห็นว่าพอมันอยู่ที่ดินเนี่ยมันก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นลำต้น แล้วเราก็ลงไปปลูกลงดินนะคะ มันก็จะต้นใหญ่ๆขึ้นมาแล้วก็จะสามารถมีลูกมะม่วงออกมาให้เราทานนะคะอันนี้คือวิธีเพาะเมล็ดนะคะค่ะแล้ววันนี้คุณครูก็สอนเรื่องการเพาะพันธุ์มะม่วงจบลงเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าเด็กๆคงจะพอเข้าใจบ้างนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ